สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Train Station Renovation นะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเล่นเกมครับ เดี๋ยวเรามารีวิวกันสักเล็กน้อยนะครับ เกมนี้นะครับเราจะได้รับบทจำลองนะครับ เป็นในส่วนของผู้ที่มีบทบาทครับในการไป renovate ในส่วนของสถานีรถไฟต่างๆนะครับ โดยที่ในด่านแรกๆเนี่ยอาจจะต้องทำการ renovate สถานีรถไฟที่อยู่ตามชานเมืองตามชนบทนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมดูรีวิวมาผมไม่แน่ใจว่าเราจะได้เล่นในส่วนของ part ที่เป็นการบริหาร การจัดการในส่วนของสถานีรถไฟหรือเปล่านะครับ ก็ถ้าสมมติว่าเกิดมันมีแค่การ renovate การซ่อมแซมสิ่งต่างๆ ของสถานีรถไฟเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาคิดกันอีกทีหนึ่งว่าเราจะเล่นต่อใน EP ต่อๆไปไหมแต่ว่าเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่ม New Game กันเลยนะครับ เมื่อกด New Game เข้ามานะครับ ในหน้าจอ interface ต่อไปเนี่ยจะต้องทำการตั้งค่านะครับ ตรงนี้ออกแบบโลโก้ แล้วก็ตั้งชื่อบริษัทครับ โอเค น่าจะมีลุ้นครับ เพราะว่ามันมีการตั้งชื่อบริษัทเนี่ยอาจจะมีการบริหารนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เดี๋ยวผมขอออกแบบโลโก้ของบริษัทผมสักครู่นะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาชมกันต่อนะครับ โอเคครับ ก็สรุปนะครับ ผมดูโลโก้แล้วมีให้เราเลือกไม่เยอะครับ ตรงนี้ในส่วนของ background เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของรูปทรงรูปร่างนะครับของโลโก้ ในส่วนของ top ก็จะเป็นในส่วนของตรงนี้ ซึ่งมีให้เลือกเพียงแค่ 2 อันเท่านั้นก็คือเป็นรูปดาวแล้วก็ในส่วนของรูปไขควงนะครับ ด้านล่าง bottom นะครับก็จะเป็นรูปรถไฟต่างๆนะครับ มีให้เลือกไม่เยอะครับ แค่นี้เองแล้วก็ตรงนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวมันจะมีการปลดล็อกพวกรูปทรงรูปร่างต่างๆ ให้ทำการเปลี่ยนโลโก้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมดีกว่าครับ เมื่อเข้ามาในเกมนะครับ ตรงนี้มาถึงหน้าจอ interface ก่อนนะครับ ด้านขวาบนครับ มีเงินให้เราอยู่ตอนนี้นะครับ 5,000 เหรียญครับแล้วก็มีดาวตรงนี้ไม่แน่ใจว่ามันคือชื่อเสียงหรือตัว คะแนนหรือ point เอาไว้แลกอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ในห้องนี้จะเป็นออฟฟิศของเรานะครับ ด้านนี้จะเป็นในส่วนของเครื่องมือที่เรามีอยู่และตอนนี้นะครับ เราก็ ตัวหน้าจอคอมเนี่ยก็คือหน้าจอ interface เมื่อสักครู่นี้เลยที่เราทำการเข้าเกมมานะครับ ด้านนี้จะมีในส่วนของทางออกครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องอีกห้องหนึ่งครับ ห้องตรงนี้ผมยังไม่เข้าไปดูแล้วกันครับ ไม่แน่ใจว่ามันเอาไว้ทำอะไร แต่ว่าเบื้องต้นใน EP นี้ขอทำการเล่น tutorial ก่อนอ๋อโอเค แปลว่าเราสามารถเลือกเล่นได้เลยนะครับว่าเราจะเล่น tutorial ตรงนี้หรือเปล่า หรือว่าเราจะมาทำการเล่นในส่วนของด่าน 1 ด่าน 2 ด่าน 3 เลยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตทำการ tutorial ก่อน ไม่แน่ใจว่าเขาจะมีให้เราเล่นในเรื่องของ part บริหารหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ตรงนี้ เมื่อเข้ามาในเกมนะครับ ตอนนี้เนี่ยเรามาอยู่ที่สถานีที่มีชื่อว่าจาโดวิลนะครับ เราก็tutorial ขึ้นมาครับ ให้เราทำการกด W S A D นะครับออกเป็นการเดินครับ แล้วก็ให้เราเดินไปจุดที่เป็นจุดที่ทิ้งขยะครับ น่าจะ mark ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ หลังจากนั้นครับทำการกด F หรือทำการคลิกขวาครับ เพื่อซื้อในส่วนของถังขยะนะครับ เราเนี่ยจะสามารถเลือกได้2อย่างนะครับ จะเป็นถังขยะที่แบบรวมกันเลย หรือถังขยะที่เป็นแบบแยกประเภทนะครับ ตรงนี้เราเนี่ยในส่วนของรวมไปเลยน่าจะเลือกไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นไม่มีทางเลือกครับ ก็ทำการกดเลือกในส่วนของฝั่งขวานะครับ ก็คือถังขยะแบบแยกประเภทนะครับ ถังขยะแบบแยกประเภทเป็นไงครับอ๋อนี่ด้านหลังครับโอเค มาดูด้านหน้านิดนึงครับ ก็แยกประเภทโอเคครับ ก็แยกประเภทคือเหมือนประมาณว่าเป็นทำการกดเปิดครับอ๋อมันมีรูปให้ดูเลยครับ เป็นแก้วเป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็เป็นกล่องครับตรงนี้ ให้เราทำการกด Q เพื่อใช้ในส่วนของสแกนเนอร์ครับ เมื่อกด Q แล้วมันจะมีไฮไลท์บอกครับว่าใกล้ๆถังขยะเนี่ยจะมีขยะอะไรให้เราบ้าง โอเค ตรงนี้ครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราทำการเก็บขยะครับ โดยการแยกประเภทนะครับ ก็จะมีในส่วนของที่เป็นพลาสติกและเหล็กนะครับ ในส่วนของกระดาษแล้วก็สุดท้ายจะเป็นในส่วนของขวดแก้วนะครับ หรือเราจะใช้ถังขยะอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของถังขยะแบบรวมนะครับ ซึ่งเราสามารถ รวมกันเลยโดยที่ ถังขยะแบบรวมเนี่ยข้อจำกัดคือเราเนี่ยจะต้องทำการเก็บขยะเยอะๆจนมัน รวมถูกรวมนะครับเป็นในส่วนของถุงขยะสีดำๆครับ เราถึงจะเอาถุงนั้นน่ะมาใส่ในถังขยะได้นะครับ โอเค ผมลองเก็บขยะดูก่อนครับ อันนี้เป็นขวดแก้วนะครับ ขวดแก้วทั้งหมดเลย ปึ๊บอ๋อโอเค เราก็จะได้เป็นถุงขยะสีเขียวนะครับ ตรงนี้ถ้าสังเกตดูเดี๋ยวผมขออนุญาตถ้าเราไปเดินไปเก็บอันอื่นก่อนมันมีที่เป็นลังกระดาษหรือเปล่าครับ อันนี้น่าจะเป็นลังพลาสติกเก็บไม่ได้ด้วยครับโอเคน่าจะต้องตาม quest ครับ เพราะฉะนั้นเก็บในส่วนของ ขวดแก้วครับ สีเขียวไปครับ แล้วก็เขาบอกว่าให้ชัวร์นะครับว่าเราเนี่ยทำการทิ้งขยะลงถังหรือเราถ้าขี้เกียจเดินสามารถโยนได้นะครับ แต่ว่าต้องแม่นนะครับตรงนี้ต่อไปครับ ถ้าสมมติว่าถังขยะเนี่ยเต็มแล้วให้เราเดินเข้าไปใกล้ๆครับทำการกด F หรือคลิกขวาครับ เพื่อทำการเคลียร์ในส่วนของถังขยะหรือเรียกเขามาเก็บนั่นเองโอเค กดคลิกขวาครับเพื่อเคลียร์โอ้เสียเงินด้วยครับตรงนี้ ต่อไปครับทำการกด E ค้างหรือทำการกดคลิกซ้ายค้างครับ เพื่อทำการ sell นะครับ ตรงนี้เขาให้เราทำการ sell ในส่วนของถังขยะครับ แล้วก็ทำการซื้อในส่วนของขยะอันใหม่ครับอ๋อโอเค ตอนนี้รอบนี้จะต้องเป็นถังขยะแบบ mix นะครับ หรือถังขยะแบบรวมครับ อ๋อโอเคถังขยะแบบนี้คุ้นตากันดีครับ ใครที่ได้ดูในส่วนของตัว ทำปั๊มน้ำมันหรือบริหารปั๊มน้ำมันนะครับ ก็จะมีที่ทิ้งขยะแบบนี้นะครับ ให้เราทำการใช้นะครับ แปลว่าตรงนี้ไม่ต้องแยกครับ ให้เราทำการเก็บเลย ก็ให้เราทำการเก็บ ขยะนะครับ ที่ไฮไลท์อยู่ครับปึ๊บ อ๋อได้เป็นถุงขยะครับ มาเรียบร้อยครับ มีแค่นี้เนี่ย โอเค หลังจากนั้นเอาถุงขยะนี้ครับ เราจะเห็นว่าในส่วนของกล่องกระดาษนะครับ จะเป็นสีน้ำเงินครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่มีถังขยะหรือที่ทิ้งแบบที่แยกประเภท เราก็ต้องเอามาทิ้งตรงนี้ครับปึ๊บ เรียบร้อยครับ ต่อไปครับ คือการทำความสะอาดนะครับ โดยการใช้ฟองน้ำนะครับ มาดูกันว่าฟองน้ำโอเค น่าจะเป็นในส่วนของรูปกราฟฟิตี้นะครับ ในการทำความสะอาด เขาบอกว่าวิธีการเลือก sponge หรือในส่วนของฟองน้ำครับ ให้เราทำการกด E ค้างหรือทำการเอาไม่ใช่ขอไปครับ ไม่ใช่กด E ค้าง ให้เราทำการกดตัว ลูกกลิ้งเมาส์ตรงกลางนะครับ ค้างเอาไว้แล้วก็ทำการเลือกในส่วนของเครื่องมือที่เราต้องการครับ อันนี้เลือกฟองน้ำนะครับ เป็น sponge ครับ หลังจากนั้นกด คลิกซ้ายค้างครับ หรือกด E ค้างนะครับ เพื่อทำความสะอาดครับฝืบไปไปไป โอเค เรียบร้อยครับ 1 จุดครับ ต่อไปจะเป็นการเลือกตัวใหม่ครับ ก็จะใช้ในส่วนของแปรงนะครับปึ๊บ อันนี้ไม่น่าใช้แปรงทาสีนะครับ น่าจะเป็นแปรงที่เอาไว้ทำความสะอาดอีกทีนึง อ๋อเดี๋ยวมันขึ้นว่า paint นี่แปลว่าทาสีใหม่เนี่ย โอเคครับ ก็ถ้ามีรอยพวกนี้ให้ใช้ paint นะครับ ให้ใช้แปรงทาสี ต่อไปจะใช้ในส่วนของอันนี้ภาษาไทยถ้าเข้าใจไม่ผิดน่าจะชื่อว่าเกรียงนะครับ เอาไว้ทำการฉาบปูนนั่นเอง โอเค ก็เอาไว้ทำการ repair นะครับ หรือซ่อมแซมในส่วนของผนังที่พวกปูนมันหลุดล่อนหลุดกร่อนออกนะครับ ประมาณนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวก่อนนะครับ แล้ว ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้เนี่ยหรือเราต้องทาสีทับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ เรา อ๋อแปลว่าลูกกลิ้งทาสีเนี่ยก็จะเป็นลูกกลิ้งอีกอย่างหนึ่งส่วนแปรงเนี่ยก็จะเอาไว้สำหรับทำความสะอาดนะครับ ต่อไปครับ ตรงนี้มันมีให้เลือกแล้ว เราต้องใช้ในส่วนของ sand dauber ก็คือในส่วนของกระดาษทรายนะครับ ตัวนี้กระดาษทรายใช้ทำอะไรครับอ๋อมันมีไฮไลท์ขึ้นอยู่ตรงนู้นครับ ผมก็นึกว่าเอากระดาษทรายมาขัดเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ เพราะปกติแล้วเวลาเราฉาบปูนเนี่ย เราต้องใช้ในส่วนของอะไรมาทำการขัดขัดขัดแล้วก็ค่อยทาสีทีหนึ่งแต่ตรงนี้น่าจะไม่ได้ครับ กระดาษทรายครับ อย่าบอกนะครับว่าเราต้องซ่อมรางรถไฟด้วย เดี๋ยวโอเค น่าจะใช่ครับ โอเค แล้วก็ตรงนี้หมายความว่ากระดาษทรายนะครับ เอาไว้ขัดสนิมที่รางรถไฟนะครับปึ๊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 บโอเค เหมือนใหม่ครับ เราไม่สามารถทำนอกเหนือจากที่เขาสั่งได้นะครับ ตรงนี้tutorial คือเขา fix ไว้เลย ต่อไปให้ใช้ในส่วนของชะแลงครับ หรือ crowbar นะครับ ในการซ่อมตัวไม้ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขามีศัพท์เฉพาะหรือเปล่านะครับ เป็นไม้ที่เป็นรางรถไฟนะครับ ก็ทำการกด คลิกซ้ายครับทีเดียวเลย มันก็จะเปลี่ยนอันใหม่ให้เลยนะครับ แล้วก็ให้เราเนี่ย ทำการเลือกในส่วนของ crowbar ซึ่ง crowbar นะครับ สามารถนอกจากที่พังตัวรางรถไฟได้แล้ว ยังสามารถพังในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ในสถานีได้อย่างเช่นตัวเก้าอี้มานั่งตัวนี้นะครับ โอเค อ้าว พังไปเลยเนี่ย ผมนึกว่ามันมีตัวใหม่มาแทน โอเคไม่เป็นไรครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ อันนี้เป็นในส่วนของลังกระดาษนะครับ เขาบอกว่าลังกระดาษอะไรพวกนี้เนี่ยเราสามารถใช้ในส่วนของขวานครับ หรือขยะบางชิ้นที่เป็นขยะนะครับ เราต้องใช้ในส่วนของขวานครับในการทำลายครับ โอเค มันน่าจะใช้ประโยชน์คือถ้าเราใช้ขวานเนี่ยเราไม่ต้องแบกไปทิ้งนะครับ ต่อไปครับคือ เราเนี่ยสามารถ กดในส่วนของตัว spot trash หรือขยะนะครับ ก็คือสามารถกด L ครับปุ๊บ เป็นไฟฉายครับ ในกรณีที่เราเนี่ยมองไม่เห็นในส่วนของพวกขยะที่ถูกซ่อนไว้อยู่ตามหรือตามอะไรเนี่ยครับ โอเค ตามนี้นะครับ ตรงนี้ทำอะไรไม่ได้ครับ ต่อไป tutorial ต่อไปครับอ๋อเขาให้ไปเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดไฟฉายก่อนนะครับ เขาให้ไปทำการหยิบในส่วนของตัวที่ตัดเหล็กมาครับ ปึ๊บ ตัวตัดเหล็กนะครับ เอาไว้ทำการตัดตัวแม่กุญแจนะครับปึ๊บ โอเค เรียบร้อยครับ หลังจากนั้น กดเปิดครับ ไม่ใช่ครับ เราต้องทำการ เปิดประตูใช่ไหมครับ โอเค ได้ครับ เรียบร้อย ติดที่ต่อไปคือการซ่อมในส่วนของสวิตช์ไฟนะครับ ทำไมมันขึ้นว่าทำลายเนี่ย เราต้องใช้ในส่วนของ wrench หรือประแจนะครับ ประแจอยู่นี่ครับ ผมงงว่าทำไมมันขึ้นว่าให้เราแยกชิ้นส่วนหรือทำลาย โอเค มันก็คือการซ่อมอย่างหนึ่งครับ ศัพท์เนี่ยอาจจะแปลกๆสักนิดนึง ตอนนี้เราสามารถซ่อมสวิตช์ได้แล้ว เปิดได้ไหมครับ โอเค เปิดได้ครับ คลิกขวานะครับในการเปิดปิดไฟ ต่อไปครับคือการใช้ในส่วนของไม้กวาดครับทำความสะอาดพื้นที่สกปรกนะครับ ที่เขาไฮไลท์มาเลยที่พื้นนี้ครับ เป็นคราบขาวๆนะครับ ไม่แน่ใจว่าคือคราบอะไรครับ โอเค อย่าคิดลึกครับ อย่าคิดไกล ปึ๊บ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  ถ้าเราทำไม่หมด ขอแค่ตัวไอ้นี้เต็มอย่างเดียวก็น่าจะโอเคครับ โอเค เรียบร้อยครับ เขาบอกว่าตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถกดแท็บครับ เพื่อเข้าไปในส่วนของแท็บเล็ตได้ครับ เราก็เข้าไปในส่วนของการซื้อของครับ ให้เราทำการซื้อในส่วนของม้านั่ง มา 1 ตัวนะครับ ตรงนี้กด Escape ครับ เพื่อออกจากตัวแท็บเล็ตนะครับ หลังจากนั้นให้เรากด 1 ครับ เพื่อทำการวางในส่วนของตัว ม้านั่งอ๋อที่เราเพิ่งทำลายไปนั่นเอง กด 1 ครับ numpad 1เลย แล้วก็ทำการวางครับ ทำไม อ๋อโอเค ต้องวางให้ตรงหรือเปล่าตรงนี้ เรียบร้อยครับไป แล้วก็ตอนนี้นะครับเขาบอกว่า ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะต้องมีการระบายสีครับของกำแพงครับ เราเนี่ยสามารถเปิดในส่วนของ store ขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็ทำการเลือกไปที่ Material ครับ โอเคเขาเลือกให้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะได้ในส่วนของตัว Paint ซึ่งเป็นลายก้อนอิฐครับ หรือลายก้อนหินนั่นเอง เมื่อเราซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราทำการกดในส่วนของตัวลูกกลิ้งครับ แล้วก็ อันนี้คืออะไรครับอ๋ออันนี้น่าจะเป็นการถ้าเข้าใจไม่ผิดคือดูจากรูปเนี่ยคือการเปลี่ยนสีในส่วนของหัวรถจักรนะครับ แล้วก็ด้านบนครับที่เราจำเป็นต้องเลือกก็คือในส่วนของตัวลายอิฐนะครับ ที่เราเพิ่งซื้อมานะครับ ตรงนี้โอเค เรียบร้อยครับ หลังจากนั้นให้เราทำการทาสีครับอ๋อโอเค แปลว่าเราต้องซ่อมแซมตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยทาสี เรียบร้อยครับ เอ้าทำไมยังมีขาวๆอยู่ เขาบอกว่าตอนนี้เสร็จเรียบร้อยครับ ให้เราทำการเข้าไปที่แท็บเล็ตครับ เพื่อกด finish job ครับ ก็คือตัวนี้เลย หรือเราจะเล่นต่อก็ได้ครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรามี progress อยู่ 34% นะครับ ก็ตัวนี้ไหนๆเราก็เล่นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตทำการเล่นต่อทั้งหมดเลยก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมขัดใจตรงนี้มาก เราทำอะไรได้ไหม มันขึ้นว่า paint ครับ อ๋อโอเค ถ้าเราไม่รู้นะครับว่าต้องใช้เครื่องมืออะไรเนี่ย เราไปกดใกล้ๆครับ แล้วมันจะมีในส่วนของไอคอนเครื่องมือขึ้นมาเลย อ๋อโอเค เราต้องทำความสะอาดซ้ำอีกหนึ่งรอบครับ เรียบร้อยสวยงามครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ ผมจะขอเริ่มต้นด้วยการเก็บขยะที่พื้นก่อนก็แล้วกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยจาก tutorial นะครับเขาบอกว่าทำการกด Q เพื่อสแกนได้ครับ แล้วก็ตรงนี้ใช้ขวานได้หรือเปล่า โอเค ใช้ขวานได้ครับ งานเบื้องต้นนะครับ อะไรที่ใช้ขวานได้ผมขวานจัดการไปก่อนครับ อันนี้ไม่ได้ครับปึ๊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 บอันนี้ก็ไม่ได้ อันนี้ได้อยู่ครับ ไป ตรงนู้นเป็นกระป๋องเบียร์เดี๋ยวค่อยมาเก็บแล้วกันครับ อะไรที่ต้องใช้ขวาน destroy destroy ไปก่อนเลยครับ ด้านในครับ โอเค ในส่วนของถังต่างๆนะครับ ในส่วนของกล่องต่างๆนะครับปึ๊บ ตู้พวกนี้น่าจะต้องใช้ในส่วนของ crowbar นะครับ ในการทำลายนะครับ โอเคแล้วเนี่ยล่ะ อันนี้ต้องเก็บไปเองครับ โอเค ต่อไปนะครับ จะเป็นในส่วนของ crowbar ครับมาปึ๊บ crowbar ก็คือหรือผมเข้าใจว่าพวกชั้นต่างๆ เนี่ย คิดว่าน่าจะต้องใช้ crowbar เพราะว่ามันคือจัดอยู่ในประเภทเฟอร์นิเจอร์หรือของตกแต่งนะครับ โอเค แล้วก็มีถุงขยะเด้งออกมาครับ1อัน ตรงนี้เราจะต้องออกไปทำข้างนอกครับ โอเคมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ต่อไปอ๋อโอเค เราต้องทำการเดี๋ยวก่อนนะครับ ถ้าสมมติว่าเกิดเราลักไก่เลยได้ไหมอ๋อไม่ได้ครับ <laughs> ผมว่าจะลักไก่ดูคือไหนๆมันต้องรื้อบานนี้มาแล้วเรารื้อทีเดียวเลยทั้งบานเลยได้ไหมไม่ได้ครับ เราต้องรื้อทีละชิ้นนะครับ ด้านหลังมีอะไรไหมด้านหลังไม่มีครับ ตอนนี้ดาวขึ้นมา1ดวงนะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์หรือความคืบหน้าที่เราทำต่อนะครับ คิดว่าน่าจะได้รางวัลอยู่นะครับเมื่อกี้เท่าที่ดูแล้วปึ๊บหมดยังครับ โอเค หมดเรียบร้อยครับฟืบตู้นี้พังไม่ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้พังไม่ได้ครับ ต้องเก็บอย่างเดียว โอเค เก็บเนี่ยต้องมือเปล่าด้วยนะครับ ถืออุปกรณ์ต่างๆไม่ได้อ้าวต้องเอาไปทิ้งด้วย เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ฟืบปึ๊บ ลงไหมเหมือนจะไม่ลงอ๋อลงครับอ๋อฝั่งนี้มีอีก ในส่วนของยางครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตใช้อ๋อได้ครับ ถ้าเป็นยางเนี่ยให้เราใช้ในส่วนของตัวขวานนะครับทำลายได้โอเคอ๋อตรงนู้นมีอีกอ๋อเราสามารถวิ่งได้นะครับ ตรงนี้ปึ๊บปึ๊บโอเค แล้วก็เดี๋ยวมือเปล่าครับ ไปทำการเก็บนิดนึง ไม่แน่ใจว่าแต่ดูท่าแล้ว tutorial เนี่ยน่าจะไม่มีให้เราทำการบริหารนะครับ ดูแล้วเหมือน ชิวๆมากครับ คือ สถานีนี้เนี่ยไม่มีแม้กระทั่งผู้โดยสารเลยนะครับ น่าจะเป็นสถานีร้างหรือเปล่า แล้วก็จริงๆอ่ะผมว่าคือถ้าสมมติว่าเกิดมันให้เราบริหารให้เราเหมือนกับพัฒนาพวกชื่อเสียงของสถานีรถไฟเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ work มากเลยครับ แต่ว่าเบื้องต้นเดี๋ยวต้องลองดูก่อนครับว่าเราสามารถเล่นใน part นั้นได้ไหม เพราะว่าเท่าที่ผมดูรีวิวมาเนี่ยคือไม่แน่ใจว่ามันมีให้เราเล่นในส่วนของ part นั้นหรือเปล่าด้วยนะครับ โอเค ตรงนี้เป็นถังครับ เราน่าจะไม่ใช้ครับ ทิ้งไปเลย แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้โอเคเห็นครับ ตรงนี้เป็นในส่วนของถุงขยะเดี๋ยวยังไม่เก็บถุงขยะละกันเก็บอะไรที่มันเก็บไปได้ก่อนครับ ปึ๊บกองปึ๊บปึ๊บ อันนี้ไปครับปึ๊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 บ แล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับทำการกดในส่วนของการสแกนนิดนึงการสแกนเนี่ยมันช่วยบอกเราได้ไหมครับว่า โอเค ช่วยบอกได้อยู่ครับว่ามี item ที่เราสามารถเก็บได้หยิบได้นะครับ7ชิ้นครับ painting 1 อัน cleaning 1 แล้วก็ชิ้นใหญ่ 5 ฝุ่น 1 ครับโอเค ฝุ่นน่าจะเป็นตรงนี้ครับก็เดี๋ยวเราทำความสะอาดก่อนครับฝุ่นเนี่ยใช้ไม้กวาดนะครับถ้าใครลืมก็ไม่ต้องตกใจนะครับเราสามารถไปกดคลิกซ้ายตรงจุดที่เราต้องการทำความสะอาดได้แล้วมันจะขึ้นไอคอนมาเลยครับว่าตรงนี้ต้องใช้อะไรนะครับโอเคตรงนี้ผมขออนุญาตทำความสะอาดด้านในก่อนครับเดี๋ยวเห็นกระป๋องอยู่ตรงนี้ มันซ่อนไว้อยู่ครับโอเคเดี๋ยวเราเอาอะไรที่มันใหญ่ๆไปก่อนครับแล้วเราค่อยมาสแกนหาอีกทีหนึ่งก็แล้วกันว่าอะไรที่เราพลาดไปอยู่นะครับ ก็ตรงนี้ ไม่ต้องตัดก็แล้วกันนะครับเอาเดี๋ยวถุงขยะหาย โอ้ยมันมีติดประตูด้วยเนี่ย โอเค อย่ารีบครับอย่าล้นอย่าล้นอย่าล้นต้องบอกว่าทั้งบรรยากาศนะครับทั้งเพลง ในส่วนของ music เนี่ยประกอบเนี่ยค่อนข้างจะชิลมากครับตอนนี้ดาวนะครับขึ้นเป็น3ดาวเรียบร้อยแล้วนะครับ ฟืบแต่ว่า สิ่งที่ผมสงสัยเนี่ยคือห้องนี้เนี่ยมันคือออฟฟิศหรือสำนักงานหรือเปล่านะครับเราก็เหมือนจะไม่มีจุดที่เอาไว้ทำการซื้อตั๋วอะไรพวกนี้เลยไม่รู้ว่าสถานีนี้มันคือสถานีอะไรนะครับตรงนี้ใช้ไม้กวาดหรือเปล่าครับ โอเคใช่ครับ2ที่ แล้วก็ตรงนี้ใช้ในส่วนของแปรงครับปึ๊บ ทำความสะอาดผนังครับ ราขึ้นครับราขึ้น อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นออฟฟิศของเราหรือเปล่านะครับ ฟึบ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 โอเค ในนี้อ๋อเหลือนู่นอยู่ครับ เป็นไม้กวาดนะครับตรงนี้ ปึ๊บ ไม้กวาดหมดครับแล้วก็ตรงนี้ใช้เป็นในส่วนของฟองน้ำครับ ฟึบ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  ฟึบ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  แล้วก็ภายในนี้นะครับเราสแกนดูสักนิดนึงครับ มี item ที่เราสามารถหยิบได้2ชิ้นนะครับ อ๋อนี่เจอแล้วเจอแล้ว ปึ๊บ1ชิ้น ตรงนี้มีไหม ฝืออ๋อนี่ครับ1ชิ้น เรียบร้อยครับ แล้วก็ ด้านหลังน่าจะไม่มีครับเดี๋ยวผมจะได้ไปทำที่รางรถไฟต่อนะครับโอเคเรียบร้อยครับเอ้ยนี่ไง เฮ้ยทำไมขยะมันเพิ่มด้วยวะเนี่ย โอเคไม่เป็นไรครับมา เดี๋ยวเก็บขยะก่อนก็แล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวขยะชิ้นเล็กๆเนี่ยมันน่าจะ รวมเป็นถุงใหญ่ได้นะครับตรงนี้ ปึ๊บ อันนี้น่าจะต้องพังทิ้งครับผมกำลังตอนแรกเนี่ยสงสัยอยู่ว่าอันนี้คืออะไรครับนึกว่าชิ้นส่วนที่เหมือนกับมันหลุดออกมานะครับแต่ผมเพิ่งนึกได้ว่า คือตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นไว้สำหรับวีลแชร์หรือพวกรถเข็นนะครับหรือสำหรับผู้พิการนั่นเองผมก็เลยคิดว่านี่ขนาดสถานีรถไฟที่แบบเหมือนกับเป็นบ้านนอกหรือชานเมืองหรือชนบทเลยนะครับของต่างประเทศเนี่ยเขายังมีบริการ คิดถึง ผู้พิการนะครับที่นั่งวีลแชร์เนี่ยก็ยังสามารถใช้ได้อยู่นะครับตรงนี้น่าจะต้องพังทิ้งหรือเปล่าน่าจะเสียแล้วนะครับโอเค ไปครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับปึ๊บรางรถไฟ อ๋อสังเกตไม้ได้นะครับไม้ที่มันเป็นสีซี่ๆเนี่ยอันนี้คือพังนะครับต่อไปเป็นกระดาษทรายครับ ปึ๊บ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  ไม่ใช่ว่าเราขัดอยู่นี่ <laughs> รถไฟมานี่เหยียบเลยนะครับเนี่ย แต่เหมือนจะไม่มีรถไฟนะครับแต่มีสัญญาณไฟอยู่นะครับ ไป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 ขัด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  ปึ๊บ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  คือเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่สมมุตินะครับว่าถ้าเกิดมันมีแต่ renovate ทำความสะอาดเก็บขยะซ่อมแซมนู่นนั่นนี่ถือว่าเป็นเกม ที่ค่อนข้างจะฆ่าเวลามากๆเลยนะครับคือ เหมือนไม่มีการบริหารอะไรให้ปวดหัวเลยเอาละครับได้ส่วนของถุงใหญ่ตรงนี้หมดหรือยังครับ น่าจะอ๋อนี่ครับนี่อ๋อมีถุงตรงนั้นอีกมีขยะอยู่ข้างในนะครับโอเค ก็ตรงนี้ ไปครับทิ้งตรงนี้ ทิ้งครับ แล้วก็ตรงนี้ต้องพังมันทิ้งครับไป ปึ๊บ พังได้ไหมไม่ได้ครับตรงนี้พัง ตรงนี้ไม่ได้ครับน่าจะต้องใช้ ในส่วนของขวานครับไปขวาน ปึ๊บ แล้วก็ตรงนี้ปึ๊บ โอเคที่เหลือก็จะต้องทำการเก็บไปนะครับ ปึ๊บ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  อันนี้อันใหญ่เลย โอ้มีเสียงแต่ว่าเสียง เอฟเฟกต์เนี่ยเหมือนจะยังไม่ตรงเท่าไหร่นะครับ ค่อนข้างจะ ไม่ใกล้เคียงด้วยครับ โอเคแล้วก็อีกหนึ่งถุงครับมา ปึ๊บ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยสแกนกันครับว่าเราต้องทำการซื้อพวกเก้าอี้นู่นนั่นนี่อะไรมาแทนหรือเปล่าตอนนี้ไปแล้ว 98% นะครับ โอเคแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นในส่วนของสปองนะครับถ้าจะไม่ผิด ฟองน้ำครับไปถูไปถูไป ฟึบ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  โอเคใกล้แล้วครับ ไม่รู้ว่าหลังจากที่ซ่อมแซมเสร็จแล้วเขาจะให้เราเล่นในส่วนของการบริหารหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะจบ ในส่วนของโหมด tutorial ไปเลยนะครับ ก็ตรงนี้ 99% ครับ อีกหนึ่งอย่างครับ เดี๋ยวเราต้องไปหากัน cleaning ครับ อีกหนึ่งจุด cleaning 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 ตรงนู้นหรือเปล่า อ๋อ นี่ครับ อยู่ข้างนอก ฟึบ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  เรียบร้อยครับ จบไหม โอเค level complete ครับ ตอนนี้นะครับ เราสามารถกด finish ได้ครับ เพื่อกลับไปยัง main menu ครับ อ้าว โอเค แล้วก็มีในส่วนของ สถิตินะครับ ขึ้นมาด้านมุมขวาล่างนะครับ ได้ทั้งหมด 5 ดาวนะครับ ดาวในที่นี้ผมไม่แน่ใจว่าเราจะเก็บไปทำอะไรนะครับ หรือเป็นค่าชื่อเสียงของเรา แล้วก็เปอร์เซ็นต์ที่ทำได้นะครับ 100% เลย JA ตรงนี้น่าจะมาจากชื่อย่อของสถานีนะครับ ใช้เวลาไปทั้งหมด 19 นาทีครับ กับ 28 วิครับ กด finish เลย โอเคครับ เมื่อเข้ามายังออฟฟิศของเรานะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตก่อนครับ ตอนนี้เรามีดาวอยู่ 5 ดวงครับ มีเงินอยู่ 5,000 เท่าเดิมนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยเราไม่รู้ว่าเงินมันจะหามาได้จากไหน เดี๋ยวผมขออนุญาตดูตรงนี้ก่อนนะครับ ในส่วนของเครื่องมือ อ๋อ โอเค ในส่วนของเครื่องมือนะครับ เราสามารถอัปเกรดได้นะครับ ก็อย่างเมื่อกี้สแกนเนี่ยมันสแกนได้รัศมีค่อนข้างจะเรียกว่าวงแคบมากนะครับ เราสามารถอัปเกรดในส่วนของพวกเครื่องมือในส่วนของ skill ต่างๆของเรานะครับ ได้จากการเก็บดาวต่างๆครับ โอเค โชคดีนะครับเนี่ยที่ผมเล่นเมื่อสักครู่นี้ที่เป็น tutorial นะครับ ครบได้ 5 ดาวนะครับ ก็เลยทำให้เราตอนนี้มี 5 ดาวแล้ว ก็เดี๋ยวผมกะว่าอย่างแรกเนี่ยผมอยากจะทำการเก็บในส่วนของรัศมี หรือไม่ก็ในส่วนของตัว loading ตัวนี้ก็คือมันจะโชว์ไฮไลท์นะครับ ในส่วนที่เราจะต้องทำงานเนี่ยได้นานขึ้นนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวใน EP นี้นะครับ ผมขอตัดจบไว้ตรง tutorial ตรงนี้ก่อนก็แล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยผมขอเล่นอีกสัก1 EP นะครับ EP หน้าเป็นในส่วนของด่านที่ 1 ผมอยากรู้ว่าเราจะได้เล่นในส่วนของการบริหารสถานีรถไฟหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ได้เล่นเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีว่าเราจะจบพอแค่นี้หรือจะเล่นต่อในด่านต่อไปนะครับ ก็ยังไงก็แล้วแต่ครับฝากติดตามกันต่อนะครับ อีกสัก1 EP เป็นอย่างน้อยนะครับใน EP หน้าครับ ก็จะเป็นแผนที่ในด่านแรกนะครับ โอเค แล้วมาเจอกันใหม่ใน EP หน้ากันแล้วกันครับสำหรับ EP นี้ก็สวัสดีครับ